ภะคะ
อา
วะโต
อาโก
อะระ
อาโก
หะโตสัมมา
อาปู
สัมพุทธัสสะกราบกราบทีหนึ่งน้องเอิญ นะโม
กะ
ตัสสะภะคะ
อาโก
วะโต อะระ
อาโก
หะโตสัมมา
ปู
สัมพุทธัสสะกราบอีกทีหนึ่งน้องเอิญ นะโม ตัสสะ เอาน้องเอิญไม่คุยไม่ท่องอ่ะ ภะคะ
อาโก
วะโต อะระ
อาโก
หะโตสัมมา
อาปู
ทัสสะ กราบ กราบอีกทีหนึ่งลูก